สำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะผมเปลี่ยนเบอร์เก่าของซิม TrueMove นะผมให้กลายเป็นซิมเน็ตรายปี เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดกันนะผม ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้นะผมว่าถ้าเพื่อนๆใช้ไอ้เจ้าซิม TrueMove ตัวนี้อยู่นะผม เป็นเติมเงินแบบปกติเลยนะผม มันสามารถซื้อโปรเน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดได้ครับผม เมื่อซื้อโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด เราก็สามารถเปลี่ยนไอ้เจ้าซิม TrueMove ธรรมดา อันนี้ครับผมเบอร์เก่าหรือเบอร์ใหม่ก็ได้ครับผม ให้กลายเป็นซิมเทพเน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดได้นั่นเองครับผม ส่วนว่าขั้นตอนจะทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับผมให้เพื่อนๆเปิดไปที่แอป True Money Wallet ก่อนนะผม แล้วจากนั้นครับผมให้เพื่อนๆกดไปที่คำว่าซื้อแพ็คเน็ต True นั่นเองนะครับผม จากนั้นนะผมให้เพื่อนๆกดไปที่คำว่าแพ็กเกจนะครับ พอกดไปที่คำว่าแพ็กเกจนะผมก็จะมีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของไอ้เจ้า TrueMove มามากมายเลยนะผม จากเดิมข้างบนเขาเขียนคำว่าทั้งหมดใช่ไหมผม ให้เพื่อนๆเลื่อนไปทางขวาเรื่อยๆเลยนะผม ไปที่คำว่าเน็ตมาราธอนนั่นเองครับผมกดเข้าไปครับผมคำว่าเน็ตมาราธอนครับผมเขาก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตสำหรับ TrueMove ที่จะกลายเป็นเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะผม แต่ว่าโปรเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดที่ผมมองแล้วว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 แพ็กเกจนะผม นั่นก็คือแพ็กเกจเน็ตขั้นเทพมาราธอนเน็ตไม่ลดสปีด 1 เมกะบิต per second นะผม ที่จะให้ความเร็วอินเทอร์เน็ตสูงสุดอยู่ที่ 1 เมกะบิต per second เป็นเวลา 365 วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ 1,800 บาทนั่นเองครับผม แต่โดยส่วนตัวผมว่าเน็ตความเร็ว 1 เมกะบิต per second อ่ะ มันแทบจะใช้งานจริงๆจังๆอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ ผมเลยไม่แนะนำให้ใช้โปรโมชั่นนี้ครับผม ผมก็จะไปแนะนำไอ้เจ้าโปรเน็ตมาราธอนอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือเน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด 6 เมกะบิต per second นั่นเองครับผม ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทต่อปีนั่นเองครับผม ซึ่งขอบอกเลยผมว่าไอ้เจ้าเน็ต 6 เมกะบิต per second อ่ะ มันก็เพียงพอต่อการใช้งานทั่วๆไปแน่นอนนะผม อาจจะดูความละเอียดที่ Full HD แบบไม่ลื่นไหลเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเพื่อนกด Full HD เสร็จปุ๊บ แล้วรอให้มันโหลดให้มันมี buffer สักช่วงหนึ่งอ่ะ มันก็จะสามารถดูแบบ Full HD ได้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆดูความละเอียดที่ HD ที่สัก 480p หรือว่า 720p อันนี้ผมว่าน่าจะดูได้ลื่นๆเลยนะผม ถ้าความเร็วอินเทอร์เน็ตมันวิ่งเต็ม 6 เมกะบิต per second ซึ่งขอบอกเลยผมว่าไอ้เจ้าโปรเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด 6 เมกะบิต per second อ่ะ 1 ปีอ่ะเพื่อนๆจ่ายเพียงแค่ 2,500 บาทเองนะผม เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆเลยนะผม เพราะว่าอย่าลืมนะผมว่าเพื่อนๆสามารถใช้เบอร์เก่าได้นั่นเองครับผม เพื่อนๆไม่ต้องไปสมัครซิมใหม่เบอร์ใหม่อะไรครับผม แค่เพื่อนๆมีเบอร์เก่า แล้วเพื่อนๆมาซื้อโปรเน็ตมาราธอนผ่านแอป True Money เพียงแค่นี้นะผม เพื่อนๆก็จะสามารถใช้เน็ตไม่อั้นได้แล้ว ความเร็วมันอาจจะไม่ได้ความเร็วสูงถึง 10 เมกะบิต per second นะผม ที่จะสามารถดูไอ้พวกวิดีโอที่เป็น Full HD ได้แบบลื่นไหล แต่ว่า 6 เมกะบิตอ่ะผมว่าใช้งานทั่วๆไปแบบ ถ้าแบบไม่ได้ต้องการเน็ตวิ่งปื๊ดปื๊ดปื๊ดอ่ะผมว่าพอใช้แน่นอนนะผมเดี๋ยวเราลองมากดดูนะผมว่าเขามีภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรด้วยหรือเปล่านะครับ พอกดเข้ามานะผมเขาก็จะบอกรายละเอียดแพ็กเกจโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด 6 เมกะบิต per second นะผม ซึ่งอันนี้ครับผมก็จะใช้เน็ตที่ สัญญาณ 4G ครับผมไม่ใช่ 5G ซึ่งก็จะได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่4G มันได้สูงสุดที่ 100 เมกะบิต แต่ว่าอันนี้เขาให้สูงสุด 6 เมกะบิต ผมว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้อยู่ห่างไกลอ่ะวิ่งเต็ม 6 เมกะบิตอยู่แล้วครับผมยกเว้นจะไปจังหวะซวยจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดซื้อเลยให้เพื่อนๆดูกันนะผม พอเพื่อนๆกดคำว่าซื้อเลยนะผม เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเขาบวกภาษีเพิ่มอีก 7% นะผม ซึ่งจะเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด 2,675 บาทต่อ 1 ปีครับผม เมื่อเพื่อนๆหาร 12 เดือนนะผมก็จะอยู่ที่เดือนละประมาณ 200 กว่าบาทเท่านั้นเองครับผมแลกกับเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะผมเพื่อนๆใช้เน็ตไปเลยครับสบายใจไม่ต้องคิดมาก 6 เมกะบิต per second ดูอะไรปกติสบายใช้งานโซเชียลอะไรสบายๆ เสียแค่เดือนละประมาณ 200 กว่าบาทเท่านั้นเองถูกสุดๆ แล้วนอกจากนี้ครับผมเพื่อนๆก็สามารถเลือกชำระเงินได้หลากหลายทางมากเลยนะผม ไม่ว่าจะชำระผ่าน True Money Wallet หรือว่าจะสามารถชำระผ่านไอ้เจ้าบัญชีเงินฝาก Money Plus ของ KKP Start Saving ก็ได้เช่นกัน หรือนอกจากนี้ครับผมก็สามารถตัดเงินผ่านยอดเงินในซิม ก็ทำได้อีกนะผมเรียกได้ว่าทำได้มากมายหลากหลายช่องทางการชำระเงินมากๆเลย ซึ่งแค่นี้ครับผมเพื่อนๆก็จะสามารถเปลี่ยนไอ้เจ้าซิมเบอร์เก่า ให้กลายเป็นซิมเทพเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดได้แล้วนะผม แต่ว่านะผมถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เจ้าโปรเน็ต 2,000 กว่าบาทมันแพงไป เพื่อนๆก็อาจจะเปิดซิมใหม่ ซึ่งเป็นเอาไปใช้เป็นซิมที่ 2 เอาไว้ใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว จากค่าย TrueMove ได้นะผมนั่นก็คือไอ้เจ้าซิมเน็ตพร้อมใช้นั่นเองครับผมไอ้เจ้าซิมเน็ตพร้อมใช้ครับก็จะให้ความเร็วสูงสุดมาที่ 15 เมกะบิต per second นาน 12 เดือน อันนี้ให้ความเร็วสูงกว่านะผม อันนี้ดู Full HD ลื่นๆแน่นอน แต่ว่านะผมมันจำกัดปริมาณอินเทอร์เน็ตให้แค่ 100 จิกต่อเดือน ดังนั้น ถ้าใครใช้เน็ตเกิน 100 จิกต่อเดือนก็อาจจะไม่เหมาะสม ถ้าใครใช้ไม่เกิน 100 จิกต่อเดือนก็ตอบโจทย์นั่นเองนะผม แล้วนอกจากนี้ครับก็ยังมีโทรฟรีให้เดือนละ 60 นาทีอีกด้วยนั่นเองครับผม แต่ว่าอันนี้เพื่อนๆก็ต้องซื้อซิมมาเปิดเบอร์ใหม่แล้วใช้เป็นซิมที่2นะผมใช้เป็นซิมสำรองก็จะตอบโจทย์กว่านั่นเองครับผมก็สามารถเลือกได้ทั้ง2แบบครับ เพื่อนๆจะเอาเบอร์เดิม แล้วไปต่อโปรเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด6เมกก็ได้ หรือว่าบางคนชอบเปิดเบอร์ใหม่เพราะว่าอันเนี้ยราคามันถูกมากเลยครับผมเห็นปะสำหรับวันนี้ที่ผมทำคลิปมาผมถ้าเพื่อนๆใช้โค้ดส่วนลดของทาง Shopee ครับผม ราคามันเหลือแค่ 1,740 บาท หรือหารต่อเดือนก็สักประมาณเดือนละ150 บาทเท่านั้นเองได้เน็ตแรงขึ้น แต่ว่าจำกัดปริมาณการใช้ แล้วมีโทรฟรีให้อีกเดือนละ 60 นาทีนั่นเองครับผมก็ประมาณนี้เพื่อนๆชอบตัวไหนก็สามารถใช้ตัวนั้นได้นั่นเองครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ